ยังไงก็ไม่เซ็น ทำแบบเนี้ย มีแต่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง
พี่ทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อที่จะเข้ามาทำงานที่สำนักงานสืบ พี่จะไม่ยอมให้ทุกอย่างพังเพราะหมอฝึกหัดแบบน้องแน่ๆ
หมวดมีดีอะไรมากกว่าความก้าวร้าวเจ้าอารมณ์
นางสาวแพรไพลินนวิยากุล เรียนจบด็อกเตอร์ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 25 บ้าเรียนเพื่อลบปมด้อยบางอย่างในตัวเอง ชอบทำตัวแปลกแยกบ้าแฟชั่นเพราะต้องการดึงดูดความสนใจ อาจจะเป็นเพราะที่บ้านมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกัน คนอย่างคุณเนี่ยไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากใคร
กล้าดียังไงมาสรุปชีวิตฉันแบบนั้น
หรือไม่จริง คนบ้าอะไรในห้องทำงานไม่มีรูปถ่ายครอบครัวเลยสักใบ ผมขอถามจริงเหอะ คุณจำได้ไหม ว่าเคยถูกกอดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อย่าพยายามยั่วโทสะฉัน มันไม่ได้ผล
ถึงผมไม่ได้จบจิตแพทย์มาผมก็รู้ว่าคุณเป็นโรคจิตขาดความรักไม่เคยไว้ใจใครเพราะชีวิตคุณไม่เคยคิดจะรักใครสักคน
หยุดนะ หยุดได้ละ ออกไป ฉันบอกให้ออกไป
พอเจอเข้ากับตัวเองสักหน่อยเนี่ย ทำให้รับไม่ได้เลย แก้ผลประเมินให้พี่ผ่านเดี๋ยวนี้ เรื่องจะได้จบ
ขออนุญาตค่ะหมอ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ท่านรองนายกคลั่งยิงคนไปทั่ว ตอนนี้กำลังอยู่ที่ดาดฟ้าค่ะ กุบกิ๊บขึ้นไปตรวจดูที่ห้องของรองอนันต์ว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง ค่ะ
ท่านครับ ใจเย็นก่อนครับท่านวางปืนลงก่อนเลยครับไม่มีใครทำร้ายท่านหรอก
ท่านอนันต์คะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ
มันอันตรายนะหมอ จิตวิทยาของหมอใช้ไม่ได้หรอก
หุบปาก ท่านอนันต์คะ นี่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของท่าน ท่านกำลังเครียด ทำจิตใจให้สบายนะคะ ไม่มีใครคิดทำร้ายท่านสักคน
เฮ้ยหมอ
แสงกล้า เป็นอะไรหรือเปล่า
หยุด เลิกว่าสักที เป็นถึงรองนายกทำอะไรสิ้นคิด เลิกบ้าได้แล้วครับท่าน ท่านครับ ท่านคือรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่งปืนมาให้ผม
อะไรกันเนี่ย ผมมาทำอะไรที่นี่
ไม่มีอะไรครับท่าน ท่านจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น อย่ากังวลไปเลย แค่ท่านส่งปืนมาให้ผม
เด็กหนุ่มคนนั้น พลังลึกลับของแก ไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก
ผมขอมติคณะรัฐมนตรี ไม่อนุมัติสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์
คุยกับรองอนันต์หรือยัง
ถึงยังไงผมก็ไม่อนุมัติ
ผมถามว่าแล้วคุยกับรองอนันต์หรือยังล่ะ
ผมยืนยันแล้วไงว่าจะไม่มีการเปลี่ยน การตัดสินใจ
ท่านอนันต์ไปไหน ทำไมไม่เข้าประชุม ทั้งที่เป็นนัดสำคัญ ท่านอนันต์เป็นแกนนำพรรค เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ถ้าคณะรัฐมนตรีลงมติโดยไม่มีรองนายก ผมว่าภาพลักษณ์รัฐบาลของดร.เมฆาต่อสังคมภายนอก มันจะดูไม่โปร่งใสนะ
ขออนุญาตครับ
ท่านอนันต์คุ้มคลั่ง กระโดดตึกจากดาดฟ้านิติเทครับท่าน
มีอะไรปิดบังเหรอ
ขอพักการประชุม30 นาที มีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นที่นิติเทค นี่มันเกิดเรื่องแบบนี้กับรองอนันต์ได้ยังไง
สำนักงานสืบแจ้งเข้ามาว่ารองอนันต์คลุ้มคลั่งฆ่าตัวเองตายครับ
ตอนนี้ใครดูแลสำนักงานสืบสวนพิเศษอยู่
ผบ.รวิเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
สั่งการไปเลยนะ ไว้เตรียมรายงานไว้ให้ผมทั้งหมดผมจะเข้าไปที่สำนักงานสืบสวนบ่ายวันนี้
แล้วที่ประชุมคณะรัฐมนตรีล่ะครับ
ก็แจ้งยกเลิกไปสิ ผมจะต้องรู้ให้ได้นะ ว่าทำไมรองอนันต์ถึงได้คลุ้มคลั่งแบบนี้
ครับท่าน
ทำไมนิติเทคถึงได้รับตัวท่านรองอนันต์เข้ามารักษาโดยที่ฉันไม่รู้
ดร.แพรพิลินแจ้งเป็นเรื่องฉุกเฉินครับ แล้วเลขาท่านนายกกำลังทำจดหมายแจ้งอย่างเป็นทางการ แต่ นั้นเกิดเรื่องซะก่อน
แล้วทำไมท่านรองก็ถึงคลุ้มคลั่ง
ตามบันทึกของนิติเทคแล้วยังไม่มีการรักษารองอนันต์เลยครับ ดร.แพรไพลินตรวจเพียงเบื้องต้นเท่านั้น
แค่ตรวจอย่างเดียว
ใช่ครับตรวจเบื้องต้น แล้วให้ยาบำรุงทางสายน้ำเกลือ
สั่งตรวจสอบโดยด่วนฉันต้องการรู้ว่าดร.แพรไพลินให้ยาอะไรให้กับท่านรองอนันต์
ผบ.ครับ ผบ.กำลังสงสัยผู้อำนวยการนิติเทคนะครับ
ถ้าจู่ๆคนปกติกลายเป็นคนวิกลจริตขึ้นมาหลังจากที่ได้รับยาบำรุงเป็นผู้กองผู้กองไม่สงสัยเหรอ
ในเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม มีรายงานว่าท่านรองอนันต์เกิดอาการคลุ้มคลั่งไล่ยิงคนนับสิบก่อนที่จะกระโดดลงมาจากดาดฟ้าชั้นบนของอาคารนิติเทคค่ะ
จะไม่แสดงความยินดีกับรองนายกคนใหม่เหรอ ตำแหน่งรองนายก จะมีใครเหมาะสมไปกว่าจักรอมตะฤทธา
ขณะนี้เรากำลังรอรายงานจากคุณน้ำใสผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราที่อาคารนิติเทค และตัดเข้ารายงานสดทันทีที่พร้อมครับ
ขอบคุณค่ะคุณยุทธและคุณตติยา ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่สถาบันนิติเทคโนโลยี ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ร่างของรองนายกอนันต์ได้ตกลงมาที่นี่ค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าท่านรองจะรอดชีวิต เพราะร่างได้ตกลงมาที่รถเก็บขยะคันนี้ค่ะ ในเบื้องต้นไม่มีใครทราบนะคะ ว่ารถเก็บขยะคันนี้มาจอดตรงนี้ได้ยังไง แต่เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนแถวนี้ดูนะคะถึงที่มาที่ไปของรถเก็บขยะคันนี้ค่ะ
ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรองอนันต์
ผมขอเวลาไม่เกิน7 วัน
ไม่ต้องผบ.รวิ ผมอยากจะให้คุณรับผิดชอบชุดสอบสวนนี้ด้วยตัวของคุณเอง